อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูติ้วจ้ะติ้วต้นนี้ อยู่กับขนุนค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นชายคาบ้านนะคะรั้วบ้านแม่น้อย โดนแดดนิดหน่อยค่ะเขาน่าจะไม่รอดแม่น้อยก็เลยทำการตอนนะคะ ตอนกิ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปปลูกอีกที่หนึ่งเนาะ นี่นะคะกิ่งตอนเพิ่งตอนได้ไม่ถึง10 กว่าวันนะคะรอให้เขาแตกรากออกรากนะคะนานนิดนึงค่ะติ้วจะใช้เวลาในการแตกรากนานนิดนึงเนาะจะเป็นเดือนเลยค่ะเพื่อนๆกว่าจะแตกรากแต่ก็แตกนะคะ ใครที่บอกว่าติ้วตอนไม่ได้ตอนได้นะคะแม่น้อยตอนประสบความสำเร็จแล้วค่ะเย่แม่น้อยเก่งตบมือ ที่เคยพาไปปลูกที่เคยตัดกิ่งแล้วก็พาไปปลูกนะคะ มาดูกันซิว่ามีกี่กิ่ง โอ้ยจ้าหลายกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามีเจ้าของหมดแล้วนะจ้าเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วจ้ามีชื่อนะคะคนแรกเลยนะคะเนี่ยกิ่งแรก อันนี้ก็คือ คุณชื่ออะไรคะอันนี้เจ้าของคือ ต้อมรักการปลูก ต้อมชดาพรรักการปลูกต้อมไลฟ์สไตล์ เห็นไหมไปดูนะคะช่องเจต้อม 4-5 ช่องค่ะกดเข้าไปต้อม รักการปลูกต้อมชดาพรรักการปลูกต้อมไลฟ์สไตล์ เจ๊เก่งค่ะไปดูไม่ผิดหวังนะคะเจ๊น่ารัก ต่อมาใครคะพี่สิริใช่ไหมคะสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะครัวพี่สิริ นะไปดูกันนะแล้วก็ช่องอะไรอีกพี่สิริก็มี 3-4 ช่องนะคะไปดูพี่สิริทำน้ำหมักนู่นน้ำหมักนี่น้ำหมักนั่น พี่สิริทำน้ำหมักเก่งมากนะคะ แม่น้อยได้ทำน้ำหมัก ข้าวบูดฮอร์โมน เขาเรียกอะไรฮอร์โมนข้าวบูดใช่ไหมคะพี่สิริคะตามพี่สิริแล้วก็มารดราดต้นไม้งามๆค่ะเพื่อนดีมากเลยแล้วก็ เร็วด้วยนะคะ ต้นไม้รู้สึกว่าจะเขียวและสดชื่นเร็วกว่าฮอร์โมนชนิดอื่นค่ะ แม่น้อยลองแล้วเพื่อนๆไปลองนะคะไปดูพี่สิริทำนะคะ แม่บีสวัสดีค่ะแม่บีจ๋า อันนี้ของแม่บีนะคะ แม่บี ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ ครัวแม่บีอาหารใต้ รอให้แตก กิ่งออกมาแตกยอดออกมาแล้วก็แตกรากนิดนึงนะคะแม่บีขา นี่ค่ะ อันนี้ก็ใครเนี่ยใคร วีพีเอ9ทีละ9ก็มาค่ะ น้องเอานี้มามัดไว้ หาปอฟางไม่ทันมีค่ะแต่หาไม่ทันก็เลยหาเศษผ้าเศษอะไรมามัดไว้นะคะพี่เอ9ทีละ9ไปขายแหนแดงนะคะไปซื้อแหนแดงกับพี่เอนะคะมาเดือฝรั่ง งามมากเลยค่ะ กิ่งพันธุ์งามงามนะไต้หวันสตรอเบอรี่ดำออสตุรกีนะคะ หม่อนเชียงใหม่ หม่อนนอก หม่อนในมีหมดค่ะ แล้วก็ช่อง A Alpha มีแคคตัสน่ารักน่ารักนะคะ ดอกสวยๆ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ไปซื้อไปดูไปถามไถ่พี่เอได้นะคะ พี่เอเก่งมาก ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกโน่น ใครค่ะ คุณหน่อย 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 สวัสดีค่ะ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยไปช่วยตัดหญ้านะคะ คุณหน่อยนี่ เขามีสวนที่ตกทอดมาจากรุ่นของคุณตานะคะ เป็นสวนป่าสวนไม้หายากเนาะ ไม้อะไรที่หาไม่เจอก็ไปถามไถ่คุณหน่อยได้นะคะ ทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้ง พืชพันธุ์นะคะ ที่ เป็นไม้ยืนต้นแล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ ไปถามไถ่คุณหน่อยได้นะคะ ใครอีกล่ะ พี่สิริแล้ว แม่บี พี่ ต้อม พี่เอ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งโน้นนะคะ เป็นของแม่น้อยนะคะ จะเอาย้ายไปปลูกอีกที่หนึ่งเพราะว่าตรงนี้เขาอย่างที่บอกว่าเป็นร่มนะคะ เป็นร่ม ติ้วเขาจะไม่ชอบร่มนะคะ เขาจะชอบแดดแล้วก็ชอบน้ำ นะ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะให้น้ำขังเนาะ แต่เขาก็จะชอบน้ำเขาจะแตกยอดออกได้ดีค่ะ นี่นะคะ เป็นผักเกร็ดนะคะ กินกับขนมจีนน้ำยาปลากะทิ อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ เข้ากันจริงๆ พอเคี้ยวไปจะได้เนื้อสัมผัสความกรอบก่อนนะคะ พอกรอบเสร็จก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆ แล้วมันหน่อยๆ แล้วเวลากลืนก็จะหวานในคอค่ะเพื่อน อยากกินแล้วละสิ กำลังแตก ยอดค่ะ โดนน้ำฝนเมื่อเช้าเมื่อคืนค่ะแม่น้อยไม่ได้รดน้ำนะคะ เมื่อคืนฝนตก ที่อื่นฝนตกไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งใหญ่นิดนึง ต้นเขายังไม่ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แต่แม่น้อยก็อยากตอนให้เขา ให้แบ่งปันเพื่อนๆเนาะที่สนิทกันเนาะที่รักๆกันก็รักทุกคนละค่ะอยากให้ทุกคน นะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแตกออกมาเดี๋ยวแม่น้อยจะตอนนะคะ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเนาะไปปลูกนะคะ จะได้เก็บยอดกิน กับ ขนมจีนลาบน้ำตกต่างๆนะคะ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักๆแต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อายมาหลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ ไปแล้วจ้ะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ